รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้าเพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรนะจ๊ะพบกันเช่นเคยทุกๆวันอาทิตย์เวลาดีดีแบบนี้นะครับบ่ายสามโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งทางโทรทัศน์ห้า เอช ดี วัน กดหมายเลขหนึ่งและอีกหนึ่งช่องทางที่ดีดี perfect แล้วเลยก็คือทางออนไลน์ที่ THONGYOO TV นะจ๊ะไปคลิกดูย้อนหลังได้ตามอัธยาศัยเลยนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ย มันไม่สนุกแล้วสิเพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกระจายระบาดทั่วประเทศเลยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรงานก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็ไม่ค่อยมีนอนอยู่กับบ้านก็ล็อกล็อกเฉยๆออกมาทำอะไรดีกว่าเออนี่จะพาออกไปดูนะว่าตอนนี้โควิดมันระบาดหนักขนาดนี้คนเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ ก่อนจะออกจากบ้านนะเราจะต้องป้องกันนะเราจะต้องใส่แมสป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าติดขึ้นมาเดือดร้อนกันแย่เลย ใส่เสร็จแล้วนี่ไม่ต้องกลัวเซฟ ไปดูกัน พี่มิน พี่มิน
เอ้า
พี่มิน
เอ้ย
พี่มิน
เฮ้ยจอน
เรารู้จักกันสิ
น้องเข้ม
พี่มิน
น้องเข้ม
พี่มิน
น้องเข้มพัก
พี่มิน
พอ จะยาวเกินไป
คุณไม่ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนน้อง
หุยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยมีแต่ของกินหุยอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินพี่อันนี้ขวดเท่าไหร่
น้องเดี๋ยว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  น้องเดี๋ยวใจเย็นน้องน้องใจเย็นน้องใจเย็น
หุยอุ้ยอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็อยากกินหมดเลยพี่เอามาจากไหน
น้องใจเย็นน้องใจเย็น
ทำไงอะ
สิ่งเหล่านี้นี่จะบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่เจ้ได้มาจากพี่ที่มีอุปการะอีกทีหนึ่ง
จริงเหรอ
ช่วยในช่วงที่เราแบบว่าไม่มีงานไง
เฮ้ยใช่แล้วพี่หายหน้าหายตาไปไหนมาตั้งสามสี่ห้าปี
เออ โอ้โหบอกเลยนะมันมีช่วงหนึ่งอะที่แบบงานฟู่ๆที่เราเจอกัน
ใช่อันนี้โอ้โหงานดี
เออเราเจอกันทุกที่
ไม่ได้หลับได้นอนเลยพี่
ถ่ายรายการกันถึงดึกหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็นอนกันยาวๆไง
เออ ใช่ นอนด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> ห้องนอนแยกบ้านกัน
นอนคนละบ้านกัน
ใช่ก็คืองานก็น้อยลงพองานมันก็น้อยลงเสร็จปุ๊บเราก็แบบอุ้ยต้องหารายได้ไง
เออ ใช่ จริงเหรอ
นี่ก็มีอุปถัมภ์นะคะจาก
หุย
นี่ออฟฟิศฟาร์ม
เหรอ
เขาเอาน้ำนะเป็นน้ำสมุนไพรนะแล้วก็มีหลากหลายน้ำเลยแล้วก็มีผักนะเพราะผักระยะสั้นผักระยะยาวที่มันไม่มีสารพิษอ่ะเจ๊ขายได้ขายดีเด้อ
อุ้ย จ้า จริงเหรอ
โอ้
ก็ไม่ต้องทำพิธีกรแล้วสิตอนเนี้ย
ทำสิทำแป๊บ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 
เอาเหรอ
ฮัลโหลค่ะ
อะไรล่ะน้องมาทั้งทีมัวแต่คุยโทรศัพท์
ได้ค่ะได้ได้ได้ อีกสองชั่วโมงได้ค่ะได้ได้
เจ๊บอกว่าเจ๊ไม่มีงาน
ฮะ บ้ามันก็มีแบบมูเตลูดีๆ
อุ้ยสายมู
แป๊บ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 
จะไปเดี๋ยวหมูจะรับโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
แป๊บนึง อ๋อพี่อุ้ยวันนี้ไม่ได้แล้วค่ะวันนี้คิวเต็มพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
โอ้
ได้ค่ะเช้าสุดเช้าสุดเจ็ดโมงเช้าได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ขอบคุณค่ะ อ่ะ
อุ้ย
โอเค เห็นไหม
สองสายแล้ว
ใช่ผักฉันก็ยังขาย
จริงเหรอ
รายได้ทุกอย่างฉันเอาหมด
ทำไมเจ๊งกอย่างนี้ล่ะ
เอาตอนนี้ก็เริ่มมีงานพิธีกรเข้ามาแน่นมากเข้มโอ้งานแน่นมาก
จริงเหรอเจ๊ ไปทำอะไรมาเล่าให้ฟัง
คือจะบอกว่าเออช่วงที่เราดวงตกใช่ไหม
อืม
เราก็ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
โอ้อันนี้เจ๊ทำตลอด
ทำตลอดแล้วก็นั่งสมาธิบ้างปล่อยปลาทำอะไรก็ทำไปเอาเว้ยมันก็ยังไม่ได้งงไม่ได้งานเด้
อืม อืม จริงเหรอพี่
แล้วตอนนั้นโอ้โหเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ทำไมอ่ะ
งานไม่มีเงินไม่มี
เหมือนกันเลยอ่ะ
ตอนนั้นหรือตอนนี้
ตอนนั้นตอนนี้ก็เหมือนกันผมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเจ้นะ
อ๋อ
แฟนทิ้งด้วยนะ
หุย
เออฉันหอบหมาออกจากบ้านผู้ชายใช่ไหมแล้วก็ต้องมาเช่าห้องอยู่
อืม
พอมาเช่าห้องอยู่ปุ๊บเงินไม่มีสักบาทเด้อเพราะมันไม่มีงานไม่มีเงิน
จริงเหรอ พี่มิ้นและตอนที่บอกว่าดวงตกเนี่ยเมื่อไหร่พี่นานยัง
ฮะ เออ โหเมื่อตอนปลายปีหกสอง
อุ้ยโควิดพอดีสิ
โควิดยังไม่มาสิโควิดอะมาช่วงต้นปีหกสาม
อ๋ออ๋อใกล้ๆ เออเออใช่ใช่ใช่
แต่ฉันตกก่อน
หรอ
ตกตั้งแต่ช่วงตุลาไม่มีงานเลย
อ้าวแล้วก็มาเจอโควิดอีก
เจอโควิดโอ้โหปวดหัวมากก็เลยต้องหาตังค์หาเงินหาเงินใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นนะอย่างที่บอกว่าเอาเสื้อผ้ามาไลฟ์ขายก็ไม่ได้ขายรับกับข้าวอะไรเพื่อนมาขายก็ยังไม่ได้ขาย
นี่
เราก็แบบเครียดอยู่
ต้องขายกับข้าวเลยเหรอเจ๊
ใช่ไงไม่มีตังค์ไงแต่ฉันมีหมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
จริงเหรอ อืม
แล้วเจ้ก็เลยทำไงรู้ป่ะ ไปกู้เงิน
อุ้ย
กู้เงินนอกระบบเอางี้จริงๆ กู้ที่ดอกเบี้ยแพงๆอ่ะกู้จากหลักหมื่นเป็นหลักแสนจากแสนเป็นหลายๆแสน
โอ้ อืม
แล้วกู้อ่ะ ไม่ได้กู้เจ้าเดียวเพราะมันไม่มีงานกู้เจ้านี้เอาเจ้านี้มาโปะเจ้านี้เพราะใช้ดอกเจ้านี้คือปวดหัวไปหมด้
เหรอ โอ ย
คือรู้ไหมว่าตอนนั้นอ่ะตื่นเช้ามาประโยคแรกที่คิดเลยคือจะเอาเงินไปใช้เจ้านี้ยังไงจะเอาเงินหมุนตรงไหน
อืม อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะไม่มีตังค์ส่งพ่อส่งแม่เลยอ่ะงานยังไม่มีเข้ามาแล้วหนี้ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นอ่ะไปขอข้าวกองถ่ายเขากินจ้ะ
อืม เฮ้ย
ฉันหิ้วข้าวกองถ่ายเขามาบ้าน
ว้าเจ๊
จริงแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเจ๊ซื้อของแจกชาวบ้านอื
คือไม่มีใครรู้มุมนี้นะเพราะไม่ได้เล่าให้ใครฟังคือมิ้นจะบอกเลยว่าคนมันจมน้ำคือมันหายใจไม่ออกจริงมันคว้าอะไรไม่ได้จังหวะนั้นน่ะคือเงินกู้อย่างเดียวที่ฉันคว้าได้อ่ะ
ม อืม
แล้วเพื่อนนอกวงการอ่ะเขาก็บอกเฮ้ยมิ้นทำไมมันแย่อย่างนี้วะ
อืม
แกไปเจออาจารย์ไพโรจน์กับฉันไหมก็เลย
ใครอาจารย์ไพโรจน์
ไม่รู้จักจริงๆอันต้องบอกว่าตอนนั้นไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์เลยนะแล้ว เราเชื่อเพื่อนเพราะเพื่อนอ่ะบูชาผ้ายันขนาดเมตรคูณเมตรอ่ะของอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชา
อืม เหรอ
เพื่อนบูชามาสองสามปีแล้วเพื่อนแบบชีวิตดีมากงานดีเงินดีแฟนดีสามีรวยลูกก็ดีตัวเองธุรกิจดีทุกอย่างชีวิตนางไม่เคยตกนางสงสารนางก็บอกมาเดี๋ยวฉันพาไปเจออาจารย์ไพโรจน์ซึ่งไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์แต่ไปเจอ
อืม อุ๊ย อ้าว แล้วทำไมไม่รู้จักแล้วอยากไปเจอ
อยากดวงดีเหมือนเพื่อนก็เลยแบบเอาวะเชื่อเพื่อนสักทีหนึ่งเราก็เลย search หาข้อมูลระหว่างที่เดินทางไปที่บ้านอาจารย์นะก็หาอาจารย์เป็นใครทำไมเพื่อนต้องพาไปก็ search หาข้อมูล
อื ม
ปรากฏว่าอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาค่ะท่านเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักธุรกิจแล้วก็ดาราดังๆหลายคน
จริงเหรอพี่
อย่างหมอเสงอย่างเงี้ย
อุ๊ย
โอ้โหรวยไหมรวยม่
ใช
ากท่านก็อยู่เบื้องหลังเขียนยันให้นะคะแล้วก็มีคุณแจ็คแฟนฉันนะคะมีทั้งพี่หนึ่งจักรวาลมีพี่บอยพิษณุมีแม่สีตางโอ้จริงๆมีตั้งหลายคน
เออๆ ๆ ๆ อุ๊ย โอ้โฮ พี่นี่ดังหมดเลยนะ
คือคนดังๆทั้งเอ่ยชื่อได้และเอ่ยชื่อไม่ได้อะนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าอันเนี้ยมิ้นก็เลยบอกเฮ้ยพอ
อือๆ
search ไปเรื่อยๆๆๆปุ๊บเฮ้ยอาจารย์ไพโรจน์เรื่องวิชาไม่ธรรมดาฮะ
อื
เขียนยันแล้วให้คนแบบประสบความสำเร็จอะคือแบบเฮ้ยทำได้เหรอเราก็อยากจะไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์
ม อืม
พอไปถึงปุ๊บ เจออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชากับคุณปื้มคุณปื้มเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนสนิทเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของอาจารย์ที่อาจารย์รักมากรักรักจริงๆตอนนั้นนะบอกอาจารย์อาจารย์เขียนยันให้หนูได้ไหมขนาดเมตรคูณเมตรได้ไหมหนูอยากได้แบบเพื่อนหนู
อืม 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 โอ้โฮ เม็ด ก ใหญ่มากนะพี่
เอาใหญ่ๆสิเราอยากโชคดีเหมือนเพื่อนบอกอาจารย์ช่วยหนูหน่อยเถอะอาจารย์บอกว่าไงได้ลูกแต่ต้องรอคิวนะปีหน้าเลยเพราะคิวการเขียนยันอ่ะมันไม่ง่ายแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเขียนวันเดียวมันเสร็จ
อ้อ อุ๊ย อืม
อาจารย์คะยกมือไหว้ครั้งที่สองอาจารย์ขาหนูขอแบบว่าเอาใหญ่ๆเอาปุ๊บๆเอาปังๆเลยนะคะอาจารย์บอกได้ลูกถ้าเมตรคูณเมตรเนี่ยก็ประมาณแสนหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
ก็ยกมือไหว้อาจารย์ครั้งที่สามเลยนะ
อืม
อาจารย์คะหนูไม่มีตังค์สักบาทเลยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้หนูจะไม่มีตังค์กินข้าวอยู่แล้วหนูมีแต่หนี้สินก็เล่าเล่าเล่าให้ท่านฟัง
อืม
โชคดีมากน้องเข้มคุณปื้มลูกศิษย์อะที่ยืนอยู่ข้างๆอะ
อืม
แกก็บอกอาจารย์อาจารย์เรามีผ้าพันคอไม่ใช่หรอที่เราเอาลายและพุทธคุณเดียวกับที่อาจารย์เขียนยันจริงๆอะลงไปในผ้าพันคอเอาผ้าพันคอไปให้น้องเขาบูชาก่อนไหม
ผ้าพันคอ
นี่นี่นี่พี่ใส่มาด้วย
ไหน อ้าว
พี่ใส่มาด้วยเลยนี่พี่จะให้ดูอ่ะน้องเข้มช่วยพี่ถือ
อันนี้เป็นผ้าพันคอที่พี่พันอยู่
ใช่ใช่นี่คุณผู้ชมดูดูพร้อมกันเห็นไหมเห็นไหมถ้าสังเกตดีๆนะผ้าพันคอผืนนี้จะมีอักขระทั้งหมดสี่มุมใหญ่ข้างนอกนะคะทั้งสี่มุมเลยมีความหมายนะคะแล้วก็สี่มุมใน
อุ๊ย แต่ว่าอ๋อ อ
แล้วก็มีพืระกิ่งประเวศและพระคาถาทั้งหมดนะคะที่อาจารย์ไพโรจน์เนี่ยได้เขียนไว้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งณเมตตาณค้าขายณร่ำรวยณแคล้วคลาดอยากขออะไรขออยากได้อะไรเนี่ยนะขอเลยและณวันนั้นที่ได้ผ้าพันคอไปปุ๊บไม่ขอเรื่องอะไรขอแต่เรื่องงานอย่างเดียว
ม อืม แล้วเป็นไงพี่?
เชื่อไหมพี่ได้ผ้าพันคอมาเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนั้นอะโควิดมา
ใช่
ช่วงแรกล็อตแรกครั้งแรกทุกคนตื่นตัวกับโควิดหมดแล้วทุกคนแบบว่า
อือ ๆ ๆ ๆ
งานก็ไม่ค่อยจะดีชีวิตก็เริ่มเริ่มเริ่มพลิกผันกันใช่ไหมคะช่วงโควิดแรกๆแปลกปะมิ้นมีงานเดือนกุมภาพันธ์มีงานทุกวัน
อืม จริงเหรอพี่
มีงานทุกวันแล้วมีงานมาแบบงงๆอ่ะ
เหรอ
เป็นหนี้อยู่นะห้าแสนกว่าบาท
อืม
มีงานแต่กุมภาพันธ์ใช้หนี้หมดห้าแสนบาทเงินสดจ่ายหมดเลยนะ
อืม
เดือนมิถุนายน
จริงเหรอพี่
ไม่กี่เดือน
เหรอหลังจากได้ผ้ายันต์มา
จริง แล้วหลังจากนั้นนะก็ประมาณสักเดือนกรกฎาคมอ่ะพี่มิ้นท์ก็ขายที่ดินได้เพราะว่าช่วงที่เราดวงตกๆเราประกาศขายที่มา สี่ห้า ปีใช่ไหมขายไม่ได้นะ
อืม
ปรากฏว่าอยู่ๆมีคนขอซื้อที่เดือนเดือนกรกฎาคมโอ้พอซื้อที่ได้ปุ๊บเราก็เอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ทุกอย่าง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 ที่เราเป็นทั้งหมดที่ปวดหัวทั้งหมืดอ่ะแล้วสามารถเอาไปปิดบ้านที่เชียงรายพ่อแม่ที่อยู่เชียงรายเนาะ
อ ม อืม
ไปปิดบ้านที่เชียงรายหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทจำได้เลยไปจ่ายเงินเสร็จปุ๊บมีเงินเหลือพอที่จะซื้อรถป้ายแดงให้พ่อแม่คันนึง
จริงเหรอ
จริงและจะบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะพี่มิ้นขอเรื่องงานอย่างเดียวไง
อืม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 
ขอเรื่องงานขอให้ลูกมีงานทุกวันขอให้ลูกมีงานเข้ามาขอให้ลูกมีงานจากทุกทิศทุกทางเลยขอแต่งาน
อืม
เออแล้วปรากฏว่ามันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่แบบเกิดกับตัวมิ้นเองแล้วมิ้นืเจอกับตัวเองแล้วทุกวันนี้มิ้นยังมีงานอย่างต่อเนื่องและมีงานมาเสมอซึ่งอาจารย์ไพโรจน์บอกเสมอเลยลูก
อ ม อืม
ได้ผ้ายันไปแล้วอ่ะหนูจะต้องทำตามนี้นะคิดดีทำดีประพฤติดีและที่สำคัญคือคุณต้องเชื่อก่อนว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตัวเองอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละคนมิ้นเชื่อคือต้องบอกว่าณวันนั้นนะนะคือเราเชื่อไงว่าแบบว่าแบบผ้าพันคอต้องช่วยฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม ใบเบิกทางคือเราต้อง
เราต้องเราเราต้องเชื่อก่อนพอเราเชื่อปุ๊บมันจะมีแรงศรัทธาและปาฏิหาริย์มันเกิดกับพี่มิ้นจริงๆ
เชื่อก่อนใช่ไหม อืม
แล้วแล้วจะบอกว่าผ้าพันคอเนี้ยมีหลายๆคนเนี่ยที่ได้ไปบูชาไปปุ๊บบางคนขอโชคได้โชค
อืม
บางคนขอเรื่องความรักได้ความรัก
อืม
บางคนของานได้งานและบางคนน่ะเอาคล้องคอเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย
ขอเรื่องความรักได้ไหม
จะขอแฟน
ใช
ขอเรื่องคู่ถ้าได้ผ้าพันคอไปเนาะก็ลองอธิษฐานดูคือจะบอกว่าผ้าพันคอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่เก้าสีเลยนะ
่ จ้ะ เอาเหรอ
อันนี้คือสีรุ้ง
อ่ะอ๋อสีรุ้ง
อันนี้คือสีรุ้งสีผ้าพันคอเรามีเก้าสีคือเกิดวันไหนให้ใช้สีนั้นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะแต่ว่าสีที่เพิ่มมาคือสีรุ้งกับสีดำคือพี่อะถามอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์หนูอยากรวยทุกวันอะหนูต้องใช้สีอะไรอาจารย์บอกอยากรวยทุกวันก็ใช้สีรุ้งสิแหม
อืม เอาเหรอ
พี่ก็ใช้สีรุ้งเออ
ไม่แต่ว่าพุทธคุณแต่ละ
เหมือนกัน
สีอ๋อเหมือนกัน
พุทธคุณเหมือนกันเพียงแค่ว่าเราใส่ให้มั่นใจเราชอบสีไหนเราใช้สีนั้น
อื ม หรือว่าไม่เกิดตามวันชอบสีไหนชอบก็ก็เลือกเลือกตามใจอืม
ได้ตามสีนั้นแล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสีดำสีดำเนี่ยจะเป็นสีที่อาจารย์ไพโรจน์เขียนลงผ้ายันจริงๆเขียนยันนะคะลงผ้าสีดำ
อืม อืม
ก็หลายคนจะเอาพุธกลางคืนก็ได้นะคะใช้สีดำหรือว่าคนที่อยากจะไปใส่กรอบบูชาเหมือนพระเครื่องอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ เหรอ
ยกมือไหว้แบบนั้นก็ได้
ทีนี้ขนาดอะพี่อันนี้คือกว้างยาวเท่าไหร่ประมาณเมตรหนึ่งได้ไหม
อ่ะ อืม คือขนาดจริงๆอ่ะมันจะมีขนาดเมตรคูณเมตรนะคะแล้วก็ผ้าพันคอจะบอกว่าเป็นผ้าอย่างดีนะไม่ใช่ผ้าพันคอบ้านๆนะผ้าที่เอามาใช้ค่ะเป็นผ้าซิลซาตินอย่างดีนะคะเป็นผ้า
อืม โอ้โห
เป็นผ้าเกรดพรีเมียมที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับผ้าพันคอราคาเป็นหมื่นอ่ะ
อืม
คือโรงงานอ่ะมาตรฐานเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นผ้านี้ห่มในที่หนาวอ่ะเราจะอุ่นห่มในที่ที่อากาศอุ่นๆอ่ะเราจะจะรู้สึกเย็น
พี่ ใช่ใช่เออเออ
อ่า มันจะนุ่มมากยิ่งซักยิ่งนุ่มแต่ว่าเขาจะมีพักคาถาสั้นๆให้นะคะ
ใช่ใช่พี่ จ้ะ
ใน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 เซตของเขาอ่ะก็จะมี box set ใช่ไหมเป็นกล่องสีส้มเปิดกล่องมาปุ๊บก็จะมีผ้าพันคอและจะมีพระคาถาสั้นๆคือสวดจบเสร็จปุ๊บตั้งจิตอธิษฐานอยากขอเรื่องอะไรขอหนึ่งข้อแล้วก็คล้องผ้าพันคอเลยนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายบอกโอ๊ยผมแบบว่าทำงานสมมติใส่ชุดนี้เออผมจะไปพกผ้าพันคอยังไงเอาไว้ในรถ
จ้ะ อืม อืมอืมอืม
เอาไว้บนหัวนอน
อ๋อ เอาติดตัวติดตัวไว้อืม
เอาติดตัวก็ได้ใช่เพราะว่ามันพกพาได้
อืมอืม
นะคะตัวนี้ก็สามารถทำให้พุทธคุณอ่ะเกิดขึ้นเหมือนยันจริง
อืม
อืม
เราไปไหนเราพกไปเลยพี่ใช่ไหมพี่มิ้นจ๋า
ใช่ จ๋า
สมมุติว่าใครที่สนใจอยากบูชาติดต่อสอบถามยังไงเอ่ย
อ๋อ คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะใครที่อยากจะได้เนี่ยลองลองกดหมายเลขนะคะเดี๋ยวเรากดหมายเลขพร้อมกันนะคะที่หมายเลขนี้นะคะศูนย์
อืม
สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะคะกดโทรออกพร้อมกันทั่วประเทศเพราะว่าอะไรเพราะปกติหน้าเพจเขาบูชากันที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ
แต่ถ้าใคืรที่โทรทันห้านาทีนี้นะคะจะได้ไปในราคาเพียงแค่
ม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อุ้ย
แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะได้ตอนนี้เนี่ยภายในห้านาทีนี้กดได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกคนด้วย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะหรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่ แอทยันแปดสิบแปดนะคะคือจะบอกว่าของแท้ของจริงมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีผ้าพันคอของอาจารย์นะปลอมออกมาไม่มีพุทธคุณอะไร
อืม จริงเหรอพี่ เหรอ
ไม่มีพุทธคุณอะไรแต่ถ้าอยากได้ของจริงต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ แอทยันแปดสิบแปดค่ะและส่งฟรีให้ทุกคนด้วยอืมื
อ ม
ใครที่จำวันเกิดคนอื่นไม่ได้แต่อยากจะซื้อไปเป็นของฝากของขวัญซื้อสีรุ้งแบบนี้ก็ได้
อืม ได้หรือว่าซื้อตามสีที่ชอบ
เออ ได้เลยค่ะ
พุทธคุณเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันค่ะพุทธคุณเหมือนกัน
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองใช่ไหมพี่
ใช่แล้วแป๊บนึงน้องแป๊บนึง
จะอุ๊ยอะไรอีกล่ะ
ฮัลโหลค่ะ
อุ๊ย
ได้ค่ะพี่ได้
อุ๊ย
โอ้ยคิวว่างหรือเปล่าเดี๋ยวหนูเช็คให้อีกทีนึง
อุ๊ยมีเช็คคิว
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะอยากได้จริงๆเหรอ ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูเช็คคิวให้นะค่ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ยใส่เข้าเยอะใส่เข้าแยะพี่จะไปไหนอีก
งาน งานไง
จริงเหรอไปไหนต่อ
เออ ทำงานต่อมานี่มาพี่จะเอาผ้าพันคอพี่ไปละน้องเข้มอยากได้ก็โทรศูนย์
เอาเอาเอาไงยังไงต่อยังไงต่อ เอา
สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะ
เอาก็อันนี้ก็ให้น้องฝากน้องไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เจ้ต้องไปทำงานต่อแล้วมีอะไรต่อไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
จะจะกินพวกนี้
อ๋ออันนี้พี่พี่ฝากฝากขายต่อก่อน
เอาเอาขายต่อเลย
เออน้องขายนะอันนี้น้ำนะอันนี้ผักนะน้องขายต่อได้เลยได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พุ่งงานก่อนแป๊บเดียวนะนะไปละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีโชคดีรีบโทรสั่ง
อ๋อให้ผมขาย อ๋ออ๋อได้ได้ เอาเหรอ อ๋ออ๋อ อ๋อหวัดดีครับพี่หวัดดีหวัดดีพี่แหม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 มาทำให้อยากแล้วก็จากไปนะเจนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้แค่มณฑลสุดหล่ออยู่แล้วจะขายของต่อแต่ว่าก่อนขายของนะใครสนใจยันสวยๆยันมหารวยแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยให้เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ส อง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า พร้อม ไลน์ แอดนะครับสามารถแอดไปได้ที่ แอท วาย เอ เอ็น แปดแปด หรืออ่านว่ายันแปดแปดนั่นเองง่ายนิดเดียวใครสนใจรีบโทรรีบรีบไลน์ไปหาเกรงกลางทันทีชอบสีอะไรเลือกตามใจชอบเลยนะจ๊ะรับรองคุณจะเฮงเฮงเฮงแล้วก็ปังปังปังแน่นอน <laughs> เอ๊ะเราจะเอาไลน์ไหนไปฝากกิ๊กเราดีเนาะอุ้ยขายของก็ดีกว่ามาขายน้ำต่อจ้ะนะ